ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC เดินทางไกลนะครับผมเพื่อจะมาที่วังนาคานะครับผม ได้ยินข่าวมาว่า ปู่ท่านนิมิตฝันนะครับ แล้วก็ได้บวชต้นไม้ ทางช่องก็รีบมานะครับ ก็ไม่เคยเห็นเนาะว่าการบวชต้นไม้เป็นแบบไหนเนาะ เป็นความเชื่อนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวังนาคาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟัง ความฝัน หรือนิมิตของปู่ท่านนะครับ มารับชมกันเลยครับ
มาตื่น ก่อนสินอนเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดผู้เดียวเนาะตอนนั้น
อื
ตีไม้ตีหยังครับ
ม
ไอ้
เป็นศาลาข้างภูเขานี่เนาะครับเนาะ
ย่อมขนมแม่น แม่น
อ่ะม่วนปูบัดนี้
เฮ็ดไว้ มาเมื่อคืน
พร้อมแล้วเนาะ
นี่ก็เลยนิมิตฝันว่า
พร้อมทั้งวันนี่คือว่า
ไอ้ เจอไอ้ เขาบอกว่าเอามือล้วงลงไปเอามือล้วงลงไปดูปูจนฝันล้วงลงไปน่ะมันไปว่าเป็นทองคำ
ครับผม อืม
จับเป็นทองคำโอ้เชียงไหนคือไปพ้อทองคำ
อยู่ในสานี่บ่
จับ แม่นอยู่ในสระ
โอ้ค่ะ
จับในสระขึ้นมาเป็นทองคำแต่ว่าจับขึ้นมาแล้วมาเอาใส่แขนไว้
อืม
อืม
กลายเป็นนาฬิกาเลื่อนทอง งามงาม
โอ
ขึ้นมาจับ้ขึ้นมาสวมจากว่าเป็นทองคำที่แรก
อืม
ก็เลยจับขึ้นมาเป็นนาฬิกา
ครับ
เป็นนาฬิกา
มาใส่ งามเป็นเลื่อนทองมาใส่มือแล้ว ที่แรกเห็นเป็นสร้อย
ครับผม
เห็นเป็นสร้อยเห็นเป็นสร้อยแต่ว่าจับขึ้นมาแล้วมาใส่มือกับนาฬิกาไอ้สร้อยเปลี่ยนเป็นนาฬิกางามๆเป็นสีทองเลยงาม
ครับผม อืม
ความนิมิตฝันขึ้น ว่าสิเป็นโชคบ่
โอ้เห็น
ก็เลยมาว่า
เห็นเงินเห็นทองก็ถือว่าดีอยู่อะ
เป็นทองคำ
อัน ดึกบ่ได้ปูนฝัน
ห่วยดึกเด้ดึกดึกช่วงดึกดึก
ครับ
เพราะว่าปกติปู่ก็ 4-5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
อืม
ช่วงขึ้นมาหน่อย ดึกอยู่เพราะว่า จะนอนช่วงประมาณ4 ทุ่มแล้วก็ไปตื่น6 ทุ่มอีกรอบนึงมันมานั่งสมาธิก็ไปตื่นอีกตี
อืม ครับ
4ลุกขึ้นมาน่ะช่วงระยะหลับนั่นแหละ
อืม
มันจะไป ได้ใส่นาฬิกาเลื่อนทอง เข้ามาในแขน
ครับผม คืออยู่ในสระวัง
แม่นได้สาวังว่านี่มันมีแบบจังไดล่ะคนเคยมาหาหลายคนเคยมาหลายแล้วมาเที่ยวมาเล่นจังซี่
วัง
ครับ
ครับผม
ว่าทองคำมาถิ่มทองคำลงเต็มไว้ในมีดฝัน
โอ
อื้ ม
ถิ่มทองคำไว้ก็ได้ว่าผู้ใดสิได้ ก็เลยย่าง
โอ้
ครับผม
ลงไปก็เลยไปหยิบออกเดมือลงไปกำขึ้นมาเลย
ครับครับ
โอ
เป็นสร้อย
้
อืม
สร้อยทองละบัดนี้แต่ว่าจับขึ้นมาใส่มือมันเป็นนาฬิกา
ครับผม
อืม
โอ้งามหลายนาฬิกาสีทองเบิดเดือนว่าซั่นเนาะ ฝันแปลก
อืม
ฝันแปลกดีบ่
มันจะได้โชคได้ลาภหลวงปู่
สิได้โชคเลยเนาะค่ะฝัน
จังว่า
ก็
แนวนี้
ฝันแบบนี้มีแต่โชคแหล้วฝันแบบนี้
เลยโชค มันก็เลยว่ามา บวชแท้แน่อยากบวชมื้อเช้าก็เลยมาเฮ็ดเอาผ้าคลุมมาบุกห่มไว้นั่นล่ะ
โอ
อ้ืม
มนต์ปู่ฤาษีมาทั้ง108องค์เลยเด้อนั่นก็เลยเขียน เป็น
ครับผม
108 มนต์หลวงปู่ฤาษีทั้ง108องค์มาบวชให้น
โอ้
108
อืม
เอาแล้วบัดนี้ได้ตัวดี
ำก็เลยมา
อื
อืม
ก็เลยมาตัวนั้น
ม
อืม
ก็เลยออกมา
โอ้ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่น
แม่นก็เลยมาห่มนั่นมาบวชให้ต้นไม้มาบวชให้เพิ่นอยู่นี่
โอ้โอ้
ครับผม
ปู่ขาว
อืม
มาบวชปู่ขาวอีกเพิ่นสิกลับมาอยู่นี่
อืม
ฟังนะ แล้วมันสิให้ตัวนี้บ่โชคลาภหรือว่าสิให้จังใดจังค่อยว่า
ครับ
อ่า
จังค่อยว่าอีกทีนึงว่าจะคันแม่นให้ตัวนี้ก็สิบ่ฝันอีกดอก
อืมแม่น
ก็คือสิเงียบไปเลยหลวงปู่เนาะ
แม่นคือสิเงียบไปเลยคันบ่ซั่นก็มาเปลี่ยนใหม่ช่วง วันใกล้ๆวันสุดท้ายพุ่นน่ะสุดเที่ยวคือจังว่าคั่น
ครับครับครับ ครับครับ
เห็นบ่ขันน้ำมนต์นั่นก็เลยเฮ็ดไว้ให้เขาเจ้า ไปหยดเทียนไว้ในขันน้ำมนต์ก็เลยเปลี่ยนมือสุดท้าย
เออ มื้อสุดท้ายคือบ่ได้มาล่ะปู่
ว่ามือเที่ยวก่อนเขาเจ้ามา
โอ้เดี๋ยวก่อนพุ่นติอืม
เขาเจ้ามาลำเขาเจ้ามาลำเขาเจ้ามาเลี้ยงเด้มือสุดท้าย
ครับครับ อืม
มาเฮ็ดน้ำมนต์ไว้ไปเฮ็ดน้ำมนต์มาก็เบิ่ง
อืม
อยู่ในนั่นล่ะ
ครับ
เฮ็ดไว้สองตัวบางคนก็โอ้ตรงเป๊ะเลยเพิ่นว่า
อืม เออ
ในขันน้ำมนต์
อืม
หน้าขี้ไปเบิ่งเห็นบ่ว่ากันนั่น
เห็นอยู่ค่ะ
นั่นแหละ
เอาไปถ่ายเอาอยู่หั่น
อืม
<laughs> มันเป็นเฮ็ดตั้งแต่เที่ยวออกว่าหัน
โอเตียน
เออ
งวดที่ผ่านมา
271กับอัน571ตีไว้สองอัน
อืม ออก 2772ติ
เฮ็ดไว้บางเที่ยว แม่นเที่ยว
สำหรับงวดนี้
อืม
ว่าหัน
อืม
มาบ่ทัน
สิบ่ได้แล้วบ่ปู่
อืม
ได้หยิบทองขึ้นแล้วเด้
อืมทองใส่
แต่ว่านั่นล่ะ
เนาะ
แขนแล้วเนาะอืม
เอามาใส่แขนแล้วเด้
เออ
มาใส่มาสวมใส่แขน
อืม
ครับผมเป็นนาฬิกาทองคำ
นี่แหละ
อืม
โอ
แม่น้
บ่แน่แล้ว
ครับ
อืม
เอาบัดนี้เรา
บ่แน่เนาะครับเนาะ
ได้แนวทางแล้ว สิไปเบิ่งพาปูพาไปเบิ่งนะครับเด้อบ่งปูเพิ่น เฮ็ดไอ้บวชต้นไม้ไว้นะครับเนาะไปเอาไปเบิ่งบัดนี้
ครับผม
ชมไปเปิดเบิ่งละมันบวช
ไปเฮาก็ไปตัดซื้อสองตัวได้เด้ค่ะนี่
อันนี้ก็คือปู่เพิ่นบวชต้นไม้ใช่ไหม
แม่น
10 กับ
ครับ
บวชต้นไม้เมื่อเช้านี้บวชเมื่อเช้านี้นะ
08 18ก็ได้
อืม
80ก็ได้เนาะค่ะ
108
สามารถตีได้เนาะค่ะเนาะ ความฝันปู่แล้วเพิ่นก็ได้บวช
เห็นบ่ล่ะ
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นจบก
ต้นกระบอกเนาะ
เพิ่นบวชแบบใดก็ค่ะบ่คันเข้าใจบว
ต้นกระบก เอ่อ
ชพระบ่เรื่องใด
บวช บ่บวชต้นไม้บวชต้นไม้นี่คือไผ้สิมาตัดมาหยังบ่ได้บัดนี้
โอ เข้าใจผิดที่ซั่นน่ะ
อืม
บ่แม่นบวชพระบ่แม่นเด้อค่ะบาดนี้ FC บวชต้นไม้ว่าซั่น
อืม
ตามไป
เพิ่นฝันดีเพิ่นได้บวชต้นไม้เพิ่นได้เขียนได้108ไว้เนาะค่ะ
อืม
พิจารณาเอาเนาะค่ะนี่เป็นแนวทาง นี่เป็นต้นไม้
พอเห็น
ต้นบักยาว
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่วังนาคานะครับผม ปู่ท่านได้เมตตาทางช่องนะครับ ได้เล่าเรื่องความฝันนิมิตฝัน แล้วก็ท่านก็ชี้มาที่ต้นไม้ ท่านได้บวชต้นไม้นะครับผม แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำว่าบวชต้นไม้นี่หมายความว่ายังไงเนาะ แต่ว่าก็มีตัวเลขนะครับ ตัวเลข 108 108 108 นี่แหละครับ เดี๋ยว FC มาตีแล้วมาชมกันนะครับเนาะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ